สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด อั้ม พัชราภาควงไฮโซพก ท่องทะเลภูเก็ตกับชุดเดรสสั้นสีชมพู หวานแข่งกับความรัก ตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็มีภาพคู่ออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ สำหรับนางเอกซุปตาสาวอั้ม พัชราภา กับไฮโซพกประธานวงพรประภา นักธุรกิจหนุ่มหมื่นล้านสุดหล่อ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อั้มและไฮโซพกจับมือกันไปไหว้พระขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลที่ฮ่องกงมาด้วยกันแล้ว แต่ทริปดีๆดังกล่าวมีครอบครัวของอั้มและเพื่อนสนิทในวงการคือเอ ศุภชัย และแนนชุมพิชา น้องสาวหนิงปณิตาเดินทางมาร่วมเฮฮาด้วย ถือเป็นเรื่องราวดีๆที่ฝ่ายชายจะได้สนิทสนมกับครอบครัวของอั้มไปด้วยค่ะ จนแฟนคลับหลายคนลุ้นว่า หรือเร็วๆนี้กำลังจะมีข่าวดีแจกการ์ดกันหรือเปล่า ล่าสุดก็เป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ในฐานะคู่รักที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อั้มและไฮโซพกเกี่ยวก้อยควงกันไปสร้างความหวาน ให้น้ำทะเลที่ภูเก็ตเปลี่ยนรสชาติและเปลี่ยนเป็นสีชมพูอีกแล้ว แม้จะยังไม่มีภาพคู่แบบซีนคู่รักออกมาให้เห็น แต่บอกเลยว่าความหวานยังคงพุ่งปรี๊ดเหมือนเดิม เพราะไฮโซพกกลายเป็นช่างภาพประจำส่วนตัวของอั้มไปแล้วค่ะ ยิงชัตเตอร์ใส่หัวใจกันไปมาโรแมนติกสุดๆ และแน่นอนว่าการมาทะเลของอั้มตัวแม่แห่งวงการเรื่องแฟชั่น และความเซ็กซี่เบาๆ แม่ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้ว จัดเต็มกับชุดเดรสสั้นสีชมพูหวานแข่งกับความรัก คนอื่นเห็นแล้วบอกเลยค่ะว่าตะลึง ก็ไม่รู้ว่าไฮโซพกเห็นตัวจริงแล้ว ใจจะละลายยิ่งกว่าในภาพหรือเปล่า แต่ทริปนี้อั้มไม่ได้มากับไฮโซพกแค่สองคนนะคะ มีคุณแม่และคุณพ่อของอั้มพร้อมกับพี่เอ ศุภชัย และแนนชุมพิชา คณะเดิมมาร่วมแจมด้วย เพิ่มเติมแค่เปลี่ยนสถานที่เท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ